สวัสดีครับนี่ครับมื้อนี้ สูตรของสาวนครพนมมื้อนี้ เพิ่นสิหมักไก่แซ่บเพิ่นว่านี่ครับ ไหนไก่แซ่บอ้าว แล้วหนุ่มบุรีรัมย์สิเฮ็ดอันนี้
ใส่ แป้งก่อน
ซื้อเขามาเลย นี่ครับ หนุ่ม
น้ำโอ้ยลืมเอาน้ำกดน้ำมาไหนหนึ่งแก้วกาแฟนี่
บุรีรัมย์สิเฮ็ดนี่ครับ ยำขนมจีน
เอาขนมจีนมาว่างไหม
นี่ครับยำขนมจีน เนี่ย นี่ครับผักหลายๆนี่ครับ
กดน้ำก่อน
มีผักสดผักลวกครับนี่ ครับ มีมะระ ยอดมะระหน่อไม้ครับ ผักกาดใบแมงลัก กะหล่ำบักทั่วต้นหอมเนาะพี่น้อง นี่ ครับสาวนครพนมเพิ่นสิหมักไก่กินแกล้มพร้อม
นี่ก็คือสำเร็จรูปเลยค่ะแป้งใส่เลยตอนนี้แต่ที่จริงห่อนี้ใส่ได้กับไก่25
สำเร็จรูป
ชิ้น
เบิ่งเพิ่นหมักพี่น้อง
อร่อยแซ่บเลย แล้วก็น้ำใส่ไป
น้ำอุ่นเด้อครับพี่น้อง นี่ ครับ
แต่ที่จริงเข้าคนแป้งก่อนก็ได้หรือว่าใส่อันนี้เลยก็ได้
นี่ครับเฮ็ดเพื่อ
แต่เราก็ใส่ไปเลยเพื่อความ
เฮ็ดสุขภาพ
ง่าย
สะอาดครับใส่ถุงมือพร้อม แล้วหนุ่มบุรีรัมย์สิยำขนมจีนนี่ครับแกะปลาทูแกะหยังไว้แล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ
โอ้ยหอม
นี่ เนี่ยนี่ไก่ครับ เนี่ย สูตร นี่ครับสูตร
ก็คนค่ะคนละกาปล่อยทิ้งไว้สัก15 นาที
ชูรสรสดีใส่เพิ่มอีกหน่อย
ไม่ต้อง ใส่แค่นี้จบเพราะว่ามันเป็นรสดีแล้วเป็นตาอายิโนโมโตะแล้ว
นะ แล้วก็เฮ็ดเป็นไก่แซ่บครับพี่น้องเฮ็ดเป็นไก่แซ่บ ครับ
คืออันนี้รสเผ็ดร้อนแล้วนะ
นี่
อันนี้รสเผ็ดร้อนแล้วพี่น้อง
ว่าใส่ซอสหน่อยสักหน่อยมันจะจางไหม
ไม่บ่ใส่ เพราะเราสิใส่ผงวิงแซบอยู่
เอาสูตรเขาเลยใช่ไหม
เออ
เอาสูตรเขาเลยพี่น้อง
นี่พี่น้องกะ
นี่
อันนี้กะเมื่อนี้กะประมาณ รวมทั้งถุงอันนี้กะ100 บาท
ครับ
นี่
ขนมจีนผมก็อยู่ที่200 บาทครับมื้อนี้
เมื่อนี้100โอ้มื้อนี้ซื้อไก่ KFC กินหัน99 บาทเลยได้3ตอนค่ะ อันนี้100 โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวทอด
นี่พี่น้อง ครับนี่ เรามาชมตอนนงเวล่ำยำขนมจีนนะครับกับสีทอดไปซื้อน้ำมันก่อนครับ ครับผม มาครับพี่น้องนี่ถึงตอนทอดไก่แล้วครับนะครับพี่สาวนครพนมเพิ่นหมักไว้ เห็นบ่ โอ้ยไฟอ่อนๆ ครับคลุกไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้มันติดกัน เนี่ย เฮ็ดไฟอ่อนๆใส่น้ำมันหมูหลายๆ ครับพี่น้อง ถ้าทอดน้ำมันหมูหน่อยมันแห้งไหมเนาะ มันก็สิบ่เหลืองบ่สุก ถ้าเลี้ยงไฟแห้งก็สิไหม้ก่อนสุก แล้วก็สิคลุก พี่สาวนครพนมเพิ่นหมักไว้ นะครับมีปีกกับ น่องน้อย นี่พี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกัน นี่เห็นบ่พี่น้อง น่าแซ่บบ่ครับ นำมาชมตอนนมมือล่ำอัน ยำอันข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่พี่น้องเหลืองแล้วครับเป็นตากินบ่ครับแซ่บๆนี่ คนนะโอ้ย บัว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 เนาะพี่น้อง ครับ แล้วก็สิคลุก ไก่แซ่บครับซื้อผงไก่แซ่บมาแล้วพี่น้อง ทอดให้มันเหลืองๆเนาะ มาแซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง
เอาพี่น้อง
เขย่าน้ำปลาร้าต้มก่อนซื้อเพิ่นมา ครับ สิเฮ็ดยำข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำยำก่อน
ถ่ายจะมอเลยเด้อ
พอก่อน
นี่พี่น้องข้าวปุ้น
ครับ
เครื่องเคียงเครื่องเคียง นี่ก็เครื่องปรุงต่างๆนานา
ครับ นี่ครับ
ผงชูรสอายิโนโมโตะนี่
นี่ หัวหอมกับพริกซอย ครับใส่น้ำตาลจักหน่อยเพิ่นว่า อ้าว แล้วก็ชูรสครับพี่น้องเฮ็ดน้ำยำก่อน
แล้วแต่มักเด้อใส่หลายแซ่บหลาย
ชูรส นี่ครับ
แล้วแต่ผู้ใดมักแบบผู้ใดมักรสจี๊ดจ๊าดไหนก็ปรุงแบบสะเดอเอ้ยบ่ต้องใส่หลายมักเผ็ดก็ค่อยเติม
พอก่อนครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวน้ำปลาจักหน่อยให้มันหอมพี่น้อง
น้ำมันน้อยก็เอาน้ำอุ่นเติมก็ได้เลยล่ะ
นี่ครับ เอาแล้ว
ขอ
คนให้เบิ่ง โอ้ เฮ็ดธุรจานครับพี่น้อง ยำข้าวปุ้น ครับ บีบบักนาวก่อน เฮาก็สิชิม โอ้ย หม้อมันใหญ่ พี่น้องเอ้ย 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ บ่กินเจ้ามายำมัง เอาทัพพียาวมีบ่
เอาวางใส่จานนี่ไง
อะไร
เนี่ย เวลาจะคนก็ค่อยหยิบเอา เออ
บีบน้ำบักนาวก่อนพี่น้อง บีบบักนาวก่อน
น้ำบ่ต้องใส่หลายนะ พอ เอาน้ำใส่ปะ
ฮะ
เอาน้ำใส่ปะ
กดน้ำอุ่นมาหน่อยสักนิด นี่แก้วอยู่ไง นี่ครับ ยำ ยำครับพี่น้อง ยำข้าวปุ้น
ความหวานเขาใส่
พอ มา พอ ครับ ใส่น้ำอุ่นจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ น้ำยำ เนี่ย ซิมเบิ่ง อื้อหือ นัวอร่อย
นัวอร่อย
แต่เพิ่นว่าต้องปรุงรสชาติไว้จักหน่อย
เอาลงในหม้อ หัวหอมอะ
ครับ เดี๋ยว
โอ้ เติมมาใส่ดีอยู่ อายิโนโมโตะ
ให้หอมๆ น้อง
โอ้ ใส่จังเติม มันสิเผ็ด ก็คนเดี๋ยวเติมกินเอง
นี่ครับ พริกกับหัวหอม
หัวหอมซอยลงไป
เก็บน้ำยำก่อน
คนๆ
นี่ครับ โอ้ คิดฮอดบักม่วงเนาะ น้ำจิ้มบักม่วงได้เลยเด้นี่เฮ้ย
หอม
หอมแล้วครับพี่น้อง หอมบ่
หอมกลิ่นปลาแดก
แล้วก็ถั่ว ใส่ตามที่เฮามักก่อน มาเบิ่งก่อนครับพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมผักชีใบเขียวเดือยอยู่ในนี่แหละครับ
สูตรบ่มีไผผิดไผถูกเด้อพี่น้องเด้อ อันใดแซ่บก็เฮ็ดเลยจ้า อันนี้สูตรหนุ่มบุรีรัมย์
สูตรหนุ่มบุรีรัมย์ นี่ครับ เห็นบ่ เดี๋ยวมันสิแข็งเด้บัดนี้ เนี่ยพี่น้อง แซ่บ
ที่จริงเอาผักอันนั้นมาซอยใส่เตอก็
ใบมะกรูด
อันหมากเตอก็
น้ำมันคือบ่หลาย
ถั่วพู
เออ
บักถั่วพูก็ยายบักถั่วพูก็ได้
น้ำบ่หลายก็เติม
เออนั่นแหละ
น้ำบ่หลายก็เติมน้ำปลาร้าจักหน่อย
คือบ่ได้บ่เอามา
ไม่เอา
บักถั่วพูกับ
พอ
นั่นแหละแซ่บ
ยำใส่กุ้งแห้งพร้อม
ใบถั่วพูอ่ะ
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้ปลา
ขนมจีน
เอาปลาทูไปขยำก่อน
นี่
จังเอานมเส้นลง
เอา
เออเพราะว่าขนมเส้นมันจะดูดน้ำปลาแดกนะ
มีปลาทูพี่น้อง
ลืมพี่น้องลืมปลาลืม
ก็สิยำ
ไอ้ถั่วก็ใส่อีกรส
ของดี
เอาเขาอย่างกินกับผัก
ลืมของดีพี่น้อง
เบิดรสทั่ว
เนียงเนียงลงไป
นี่ครับ ยัง
แล้วก็เอานี่ใส่เรื่อยๆนี่ใส่เรื่อยๆเวลาคนแล้ว
อย่างดี
เสื้อเขานี่นะ
นี่ ปลาทูพี่น้อง
เอาลงโลด
มา อาทิตย์นี่ครับ
ปุ๊
กี่ติ้วแล้ว กินกี่คน
ที่จริงอันนี้ก็จะต้องซุบน้ำจังหน่อย
3 คน
เอาดะมันซุบน้ำปึ๊บ
ครับเป็นนมเส้นอันนั้นเฮาเนาะ นมเส้นลวกไหมพี่น้อง
พอก่อนพอก่อน
อ่ะ มันกินแคน เอ้ยพี่น้องมาครับ สูตรนมบุรีรัมย์ เนี่ย คุณ แบ่งกันคนละจานเลย แล้วก็มีไก่แซ่บพร้อมมาเนี่ยเฮ็ดเองพร้อมไก่แซ่บ นี่ครับ โอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง มันต้องแข็งๆมันเสีย ต้องน้ำเยอะ บางคนเขาก็ใส่ข้าวคั่วอยู่ แต่อันนี้หนุ่มบุรีรัมย์บ่ใส่ดอก
แต่เขามักใส่ถั่วชะพูกับตะไคร้ ตะไคร้เขามีบ่วะ
ไม่ใส่
เอ้าฉันจะซอยใส่ของฉันแหม
ไม่มี นี่พี่น้อง ปลาทู
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ใส่อีกบ่ มันก็หลายเลยเนาะ
เออซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เอาจะเคาะจังหวะลูกศิลาลูกพี่ตื่น
โทษเด้อพี่น้อง โท ษเด้อพี่น้องเด้อ
เอานี่ต้มนะ
นี่ไงช้อนมี
หน้าตาผ่าน
นี่หน้าตาผ่านบ่พี่น้อง แซ่บๆยำข้าวปุ้นลืมใส่ถุงมือ
ซิมก่อน ที่จริงใส่ถุงมือแล้วก็ยำยำยำแล้วก็
ถุงมือยางนี่นะครับ ยั่วๆ สุดยอด
ทานรอบเดียวแม่นบ่ ไปไปกินกินพี่น้องไปกิน
ครับแล้วไปชมตอนกินเลยพี่น้อง
ไปกิน
สวัสดีครับ มาพี่น้องฮอดตอนกินแล้วครับเนี่ย นี่ครับ มีไก่แซ่บพร้อมครับนี่ไก่แซ่บ นี่ครับ กับยำข้าวปุ้นยำนมเส้นครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ มีหัวมันหัวปลาทู
หัวปลาทูเหลือกินกับผักลวก
นี่ครับ มียอดมะระลวก มีหน่อไม้ มีผักบักทั่วผักกาดกะหล่ำ
กินกับอันแจ่วปลาแดก กินข้าวพี่น้องกินข้าวลงมือ
มาครับ
ลุย
เดี๋ยวแซ่บเหยื่อเลย บักทั่ว เฮ็ดที่เรียกเลยเนี่ยพี่น้อง เข้ากัน ครับ
อยากกินข้าวคือกันกันเลย
หมูเขาทำเป็นบ่
ข้าว
พี่น้องแซ่บๆ ยอดมะระ ลวก
กินกับผักอีตู่แซ่บ
หอมนัวเข้ากันเลย
เอาอีตู่เอากินกับอีตู่ลาว
เนาะ
ยายเราเก็บให้ผัก ผักลวก ถ้าเราบ่กล้าเมาแล้วเราสิกินหลายๆอยู่เก็บหลายๆอยู่
ครับ ครับเพื่อน
ครับ แซ่บ ครับถูกนัวบักเผ็ด
หน่อไม้ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน ยำขนมเส้น
เอามาใส่หมกเผ็ดอีกหั่น ควันออกหูเลย
กินไก่แซ่บให้พี่น้องเบิ่งแหน่ อื้อหือ
แซ่บบ่
อย่างอร่อยนะ
บาร์บีคิว
ทำเอง
เพื่อนเขาจะขายสามนี่แหละ สามตอนเนี่ย 30 บาท 25 บาท ทอดแล้วมาเขย่าบาร์บีคิว จะรู้ว่า
ต้นนี้มันบ่แม่นผงไก่แซ่บเลย บาร์บีคิวคือแม่ว่า ต้น
เขียนวิ่งแซ่บเนาะ
บาร์บีคิวนี่รสนี่
เดี๋ยวคนละอันของ คนละอย่างคือของ KFC เนาะพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือกัน ยำครับ พี่น้อง
มีแมวมายำขนมจีน
มา
มากินข้าวเด้อ
ยำบาร์บีคิว
ต้นหอม
ข้าวมากิน กินแต่ผัก
ครับ เฮ็ดเทื่อแรกเลยพี่น้อง
โอเค คือหมูเผ็ดสับ เผ็ด
เคี่ยวออกก่อนยังสดนะ
หอมเข้ากันเลยพี่น้อง เข้ากันได้เลย
จนตะเหลียมาแล้ว จบละ
แต่แดงมาแล้ว
ย่างไปเบิ่งมวยช่องเจ็ดสีมื้อนั้นจน
บ่แม่นตาแหลมคน
แล้วเขาถ่ายไปหาเราว่าไง
ท่านว่าหันไหมย่างมาอยู่หันไหม
เพิ่นใส่เสื้อสีชมพู มันเล่นนมโจเป่าหัวด้วย พ่อใหญ่แหลม
เสื้อสีชมพูเตี้ย
ครับพี่น้อง
ตัวประกอบอยู่ตรงนั้นน่ะ
มาลงฉากเดียว ตะกี้เขา ที่มันเล่นนี่เดียว เขาถ่ายมื้อต่อมื้อเลยเนาะเฮ้ยเนาะ ถ่ายแล้วก็ลง ถ่ายแล้วก็ถ่าย แล้วก็เล่น
มันได้ไปแก้แค้นพวกนั้น มันได้จบดอก ไปแก้แค้นแม่อีอันนั่น อีที่โกงสมบัติอีคิโล
มันจะหนีไป เอาพี่น้อง แซ่บๆ เนี่ย ยำข้าวปุ้น โอ้ แซ่บอีหลีมื้อนี้ เฮ็ดเทื่อแรกเลย
แต่เขาทำไฟเมื่อสั่งกินจนคิดเที่ยว
มันส้ม มันมาเฮ็ดส้มพวกหาง น้ำมาลงทาง ทางลงแม่
แม่
โอเคค่ะ ขอรถค่ะ
มา
เอาเองค่ะ
ยำขนมจีน ใคร แม่ แม่เหรอ
แม่หมดเท่าไหร่ 600 เลย 650
ใช้สัญลักษณ์อยู่
มา
ใช้ได้ยังไง
เอโอ
โอสาม
เอแมว
ไอแมวสาม โอ้ยยายนางได้เป็นพันกว่าเลยเหรอ พันเท่าไหร่
ว่าดัง
ไปแล้วค่ะ สบายแล้ว เบาตัววิวๆ เลยอะ
พันกว่าเลยอะเนาะ ยายนางได้กินเอากินเอาอย่างเดียว
บอกเวลาไว้แล้ว พรุ่งนี้ทุ่มครึ่งมารอเลยนะ มาทำมาคืน
ไม่เสียได้ไง ไม่มีแต้มเมื่อวานเจโอกับแม่ มันจงเบิด40 บาท เขาแม่วางไว้แม่กับมัน มันเป็นได้ตกเกิด200 ว่าหันเสียขึ้นเบิด40 บาทเลย 40 บาทให้ได้200นี่
ครับ
วันนี้แต้มเจ30เย็นเนี่ยเย็นหนักเย็นเอโอ
นัวพี่น้องครับ มาเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งตามสูตร
อันนี้มันหวานเนาะ จะว่าอันเครื่องปรุงรสดีมันก็แซ่บอยู่แล้ว
อันเราสปาเกตตี้ อันรสอันที่เป็นผงมานั่นเขย่าเลย บ่ต้องไปใส่อันนั้น ชุบแป้งทอดแล้วก็มาเขย่าเลย บ่ต้องไปใส่อันผงอันนั้น
นี่ค่ะ เขย่าเลย
เออ มาเขย่าเลย
เออ แม่ โบโกโบโก
โคโล โอ้ กลึงพี่น้อง
ไม่ได้กินข้าว เอาข้าวมาในให้ข้าว ไม่กินข้าวแล้ว
แซ่บๆ พี่น้อง
รู้สึกว่าแสบท้องนะ
แซ่บบ่
แซ่บ แต่แสบท้อง มันเผ็ด
ครับ หมดแล้วพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ กินสามคน ใส่บักหลายจับ ผู้ใดมักคลิปกินยำขนมเส้นใส่ปลาทูของหนุ่มบุรีรัมย์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็ไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อครับ ไปแล้ว